สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมมีอยู่โปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำนะ เพราะผมคิดว่าชีวิตของคนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่กันริมน้ำเยอะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยวิถีชีวิตริมน้ำเนี่ยมันก็ ค่อยๆหายไป ก็เลย มีโปรเจกต์ว่าเอออยากจะพยายาม เก็บภาพด้วยฟิล์มกระจกเนี่ยวิถีชีวิตคนริมแม่น้ำหรือว่าริมน้ำริมคลองใดๆก็ตามแต่นะ ด้วยความที่ สภาพสังคมมันเปลี่ยนไปอ่ะเอ่อมันมีเรื่องของการไล่ที่อะไรพวกนี้ด้วยนะทำให้สังคมที่อยู่ริมน้ำเนี่ยชุมชนริมน้ำเนี่ยค่อยๆหายไปทีละน้อยทีละน้อย แล้วด้วยความที่ ความก่อนหน้านี้ผมถ่ายฟิล์มกระจกเปียกยังทำฟิล์มกระจกแห้งไม่ได้ ก็เลยเอ่อมันมันจำกัดมากอะนะคือบางพื้นที่ผมก็ไปถ่ายไม่ได้ เอ่ออย่างเช่น เอ่อพอผมไปตั้งกล้องไว้ปุ๊บ พอตั้งกล้องนานๆเนี่ยมันจะเริ่มมีสายตาและสายตามองเข้ามาว่าไอ้ไอ้นี่มันทำอะไรว่าจะถ่ายเอ่อไปจับผิดเขาหรือเปล่าหรือนู่นนี่นั่นนะเออมันก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวก แล้วถ้าเราไปยิ่งไปตั้งห้องมืดอีกเนี่ย มันก็จะไม่สะดวกเลยนะดูที่ทางแล้วมันมันลำบากมากแต่เนี่ยอันนี้เป็นความตั้งใจผมที่ผมอยากจะทำนะเออ อยากจะเก็บภาพตรงนี้ไว้เพราะคิดว่ามันคงจะอยู่ไม่นานอ่ะคือมันน่าจะหายไปเร็วๆนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นงานส่วนหนึ่งนะที่ผมอยากให้ดูที่ผมถ่ายมาแล้วในส่วนที่เออมันพื้นที่ที่มันสะดวกให้ถ่ายที่ที่มันสะดวกถ่ายได้ ก็จะเป็น ผมอยู่ปทุมธานีแล้วก็ก็จะมีวิถีชีวิตที่อยู่ริมคลองรังสิตเนี่ย มีอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีหลายๆจุดที่น่าสนใจอย่างเช่นจุดที่เป็นชุมชนกับวัดแล้วก็น้ำอะไรเงี้ยแม่น้ำนะครับยังมีอยู่ อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่ง เดี๋ยว นี่เป็น นี่เป็นคลองรังสิตเลยใช่ ตรงเนี้ยมันสะดวกผมไปทำห้องมืดถ่ายอยู่พักหนึ่ง จะเห็น จะเห็นเป็น จะเห็นเป็นบ้านกับคลองนะฮะ อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นวิถีชีวิตอะไรเงี้ยผมพยายามจะ ผมอยากพยายามจะจะจะเก็บภาพพวกนี้ไว้นะครับ อ่าแล้วก็ ผมมีไปไป survey อ่าพวกแถวคลอง คลองไกลๆหน่อยเกือบถึงนครนายกอ่ะ คลองประมาณคลองสิบเอ็ดคลองสิบสองอะไรตรงนั้นอ่ะเออก็มี เอ่อชุมชนวิถีชีวิตที่น่าสนใจมากตรงนั้นเอ่อมีชุมชนมุสลิมด้วยแล้วก็คือ จะเห็นเป็นบ้านแล้วก็เห็นเป็นมัสยิดเป็นเป็นฉากหลังอะไรเงี้ยนะน่าสนใจมากเลยแล้วผมก็ว่าเออตอนเนี้ยผมทำฟิล์มกระจกแห้งได้แล้ว แล้วแล้วผมก็จะเอาฟิล์มกระจกเนี่ยไปถ่ายนะครับฟิล์มกระจกที่เป็น dry collodion นะครับ เหตุผลมันก็เพราะเรื่องของการ ความคงทนนั่นแหละ คือภาพที่อยู่บนฟิล์มกระจกมันสามารถอยู่ได้นาน แล้วผมอยากจะเก็บ ประวัติศาสตร์ตรงนี้เอาไว้อะครับ บอกเล่า ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้รับรู้อะไรเงี้ย มันเป็นความเชื่อส่วนส่วนตัวนะว่าเออมันอยู่ได้นาน กว่าภาพที่เป็น ไฟล์ดิจิตอลนะผมคิดอย่างนั้นเอออันนี้ก็มา discuss กันได้นะ ถ้าใครแบบว่าคิดว่าเออถ่ายแค่ดิจิตอลก็พออะไรเงี้ยเออ ก็ถ่ายได้ก็ถ่ายดิจิตอลก็ถ่ายอยู่ผมก็ถ่ายก็เก็บไว้ แต่ผมก็อยากถ่ายด้วยฟิล์มกระจกด้วยนะครับ อยากอยากเก็บตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะก็กำลังดู หลาย ๆ ที่นะครับ น่าสนใจ เอ่อมันมีเคสเคสหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเป็น วิถีชุมชนริมฝั่งน้ำของทาง ทาง พิษณุโลกที่ผมเคยไปนะ เมื่อก่อนอ่ะจะมีเรือนแพนะครับ อยู่ตรง อยู่ตรงแถวแถววัด วัดราชอ่าวัดราชเราเรียกวัดราชวัดวัดราชบูรณะมึงอ่าที่ที่พิษณุโลก ผมเห็นแล้วตรงนั้นมันเป็นเรือนแพนะเมื่อก่อนแล้วก็เพิ่งเพิ่งจะถูกรื้อไปเมื่อไม่นานมานี้เอง เพราะว่าก็มีปัญหาเรื่องเอ่อ สุขอนามัยของคนที่อยู่ริมแม่น้ำอะไรเนี่ยแล้วก็เรื่องของที่ดินทำกินด้วยนะคนเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้มีโฉนดมีอะไรนะไป เอ่อก็ใช้ ชีวิตร่วมกับ แม่น้ำอะไรเงี้ยเขาก็เป็นวิถีมาพอมันเริ่มมีไอ เริ่มมีพวกโฉนดที่ดินทำกินอะไรตรงนี้เขาก็มีปัญหาอะไรเงี้ยก็ก็ก็ย้ายออก ภาพตรงนี้มันก็จะหายไปไอ้นี่เล่าให้ฟังว่าเป็นเอ่อเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่าวิถีชีวิตริมแม่น้ำริมน้ำของ ย่านชุมชนตรงนี้ที่มันยังมีอยู่ณปัจจุบันเนี้ย มันก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็เริ่มไปดูหลาย ๆ ที่ก็มีปัญหาเรื่อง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 ที่ดินการครอบครองอะไรแบบนี้อยู่นะครับ ก็แค่นี้วันนี้อยากจะคุยแค่นี้นะครับ ก็เนี่ยมีรูปหนึ่งมีรูปหนึ่งอ่านี่เป็น เป็นคนหาปลารูปคนหาปลาอ่า นี่ผมถ่ายที่เอ่อ คลองรังสิตนี่แหละเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปคนหาปลา คือผมเห็นเขากำลังทอดแหอยู่อะไรเงี้ยผมก็ไปขอเขาถ่ายเลยฟิล์มกระจกเปียกเลยเขาก็ยินดีบอกเป็นแบบให้นะขอบพระคุณมากเลยนะครับ พี่เขาไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะครับกำลังทอดแหอยู่ เป็นตัวแบบให้นิ่งมากเลย อ่า อะไรอย่างนี้ มาคุยกันนะครับ สนุกสนุก สวัสดีครับ